สวัสดีครับตวงทรัพย์โอ้โหหมดยกนี่ถือว่าตื่นเต้นอยู่พอสมควรเลยนะ
ก็มั่นใจครับยกห้า
มั่นใจไหม
ก็มั่นใจครับ
เออวันนี้มามั่นใจในช่วงยกไหน
ก็ยังยกสี่ก็ยังเสียวอยู่ครับ
อืม
ยกที่
ยกสี่มันมาเสียวยังไงครับ
มันเบียดกันด้วยครับยกห้ามาออกมาชิงดำครับยกห้าก็เขาได้ลูกเดินครับ
ได้ลูกเดิน
แต่เราถอยด้วยครับ
รู้ไหมว่าบรรยากาศเนี่ยตอนหมดยกเนี่ยเราเป็นรอง
ครับ
ตอนนั้นเราแบบว่าหวั่นๆไหม
ก็หวานนิดหน่อยครับ
พอกรรมการชูให้เรา ตอนนั้นรู้สึกไงบ้าง
ดีใจครับ ก็รู้สึกดีใจครับ
โล่งเลยไหม
ครับ
เอ่อโดยรูปเกมวันนี้นี่พอใจผลงานไหมครับ
ก็ยังไม่พอใจครับ ก็ถอยมากไปหน่อยครับ
ผู้ชกเขาบอกว่าเขาคาใจกับเรามากเลย
ก็ภาคสามก็รีแมตช์ได้ครับ
น้ำหนักไหนดีครับ
ก็น้ำหนักนี้ก็ได้ครับ
น้ำหนักเดิมเลยเนาะก็เจอกันเลยไหมนะ
ครับ ครับ
สี่คู่ไหมหรือว่าเจอเลย
เจอเลยก็ได้ครับ
เออเจอเลยก็ได้
แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
แล้ววันนี้ขึ้นไปรับอาชีพมาเท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่นครับห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นจากใครครับ
ก็จากไม่ รุ่นน้ำมันใต้นะครับ
วันนี้มีจุดไหนไหมครับ ที่ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไข
ก็ถอยมากครับ ก็ประหยัดอาวุธไปหน่อยครับ ก็กลับไปแก้ไขตรงนี้ครับ
ตอนนี้ผลงานสามไฟต์หลังเป็นยังไงบ้างครับ
ก็แพ้ประตักเอแล้วก็แพ้ประตักเอชนะจัดใจแล้วก็มาชนะเนี่ยครับจรอนเนี่ย
ก็ถือว่าตอนนี้สองไฟต์ติดแล้วความมั่นใจเป็นไงบ้าง
ครับ ก็ความมั่นใจกลับมาดีขึ้นครับ
ตั้งเป้ายังไงบ้างอะตอนนี้
ก็ตั้งเป้าไปเรื่อยครับ
ไปเรื่อยเนาะ
ทำให้ดีที่สุดครับแต่ละไฟต์ครับ
เอาวันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณหัวหน้าค่ายแล้วก็ขอบคุณมายุทีมงานตลาดที่คอยสนับสนุนตลอดครับ ก็ขอบคุณทีมงานทุกคนครับ วันนี้ก็เก็บชัยชนะได้ครับ
สุดท้ายนี้ครับฝาก FC แฟนมวยช่วยติดตามเราไฟต์หน้าหน่อยครับ
ฝาก FC แล้วก็แฟนมวยติดตามไฟต์ต่อไปครับ จะทำให้ดีที่สุดครับครับ